วิธีทำบั้งโบ๊ะแบบ
วันนี้มารับหน้าที่แทนที่
แบบ
ยุทธ
แบบเนี้ย
พี่ยุทธไปตรวจร่างกาย
สามเหลี่ยมนะ นะ
สังเกตไหมครับว่าผมตื่นเต้นมาก
เนี่ย เฮ้ย เฮ้ยมันไม่ค่อยดัง
นะกลับมาจัดรายการเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์นะครับก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้พี่ยุทธกลับมาจัดรายการตามปกติแล้วนะ
เนี่ย สามเหลี่ยม อย่างเงี้ย เดี๋ยวนะครับ
วันนี้ข่าวสารเข้มข้นมากครับข่าวแรกเนี่ย
ไปลำบาก
เรื่องใกล้ตัวมากเหตุการณ์ที่อุดรธานีและน่าตกใจในช่วงที่ฝนตกน้ำท่วม
อุ้ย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 
คุณผู้ชมครับมีภาพเหตุการณ์ เด็กนักเรียนชายคนหนึ่ง
เนี่ย
ถูกไฟดูดครับ
เนี่ย เอ้
และมีพลเมืองดีเข้าไปช่วยเหลือครับ
ดังใช้ได้ เอาเรื่องเอาเรื่อง วิธีพับนะครับ อย่างแรกนะครับ ก็ พับมุมมัน พับมุม เฮ้ยไม่ใช่ อย่างแรกก็พับ พับอย่างเงี้ยอ่ะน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 ่ะโอ้ยมันก็ลำบากอยู่ แล้วให้รีดนะครับ วิวิวิเกือบล้ม แล้วก็รีดนะครับ แล้วก็รีด รีด แล้วก็เอา มาให้มันเป็นอย่างนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ พับตามเส้นมันนะครับ พับตามเส้น เส้นตรงกลาง ที่เราพับไปเมื่อกี้อ่ะ
นี่ครับคุณผู้ชม จุดนี้เนี่ยไฟฟ้ารั่วนะฮะ
เนี่ยทั้งสี่มุมเลยนะครับ
เป็นเสาไฟฟ้า
สี่มุม
อยู่ที่บริเวณหลังโรงเรียนสตรีราชินูทิศครับเป็นโคนเสาไฟสาธารณะ
สี่มุมสี่มุม
จากภาพเนี่ย
พอ พอครบสี่มุมแล้ว
จะเห็นว่า มีน้องนักเรียนชายอายุสิบสองปีครับเดินผ่านจุดนั้นแล้วมือเนี่ยไปสัมผัสถูกเสา
เนี่ยเนี่ย ให้พับลงมาครับ
แล้วก็ล้มอยู่ตรงนั้น
เฮ้ยไม่ใช่ เนี่ย
ภาพที่เห็นเนี่ย
ให้พับ
ผู้ถ่ายคือคุณไอซ์
เนี่ยให้มันเป็นอย่างนี้
คุณไอซ์เนี่ยนั่งอยู่ในรถพร้อมกับลูกสาวค่ะจังหวะที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยคุณไอซ์ไม่กล้าลงไปนะครับ
มันเป็นอย่างนี้อยู่ใช่ไหม แล้วก็ ทำอย่างนี้ เอาลงมา
เพราะว่าตอนนั้นก็ไม่รู้จะเอายังไงตัวเองก็ไม่ได้ใส่รองเท้ารองเท้าก็ไม่ใช่พื้นยาง
ลงมานะ ลงมาแล้วทีนี้เราก็รีด
ไม่กล้าลงไปก็เลยร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ
พอรีดเสร็จแล้วก็พับมา
แล้วจะเห็นว่ามีพลเมืองดี
อย่างนี้แล้วเราก็รีด
น้องผู้ชายคนนี้เข้าไปช่วยแต่สุดท้ายเนี่ยพอดึงร่างของเด็กที่ติดไฟดูดขึ้นมาได้
แล้วก็เอาออกมา
ตัวน้องพลเมืองดีที่เข้าไปช่วยเนี่ยทรุดเลยนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทรุดลงไปเลย
แล้วก็
นี่คือภาพของเด็กชายสุยุทธเริงชัยภูมิอายุสิบสองปีเป็นเด็กนักเรียนโรงเรียนอุดรพิทยานุกูลครับ
ทำให้มันเป็นฝั่งนี้นะครับ กับด้าน อุ๊ยอุ๊ย เอ้ยเริ่มไม่เข้าใจ
การให้ความช่วยเหลือเนี่ยพลเมืองดีที่เข้าไปจะเห็นว่า
เริ่มจำไม่ได้
เขาใช้ร่มเอาร่มเนี่ยดึงเห็นไหมฮะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เออแล้วก็ทำอย่างนี้
ดึงตัวน้องออกมา แล้วอุ้ม
นี่นะ
อุ้มเสร็จปุ๊บพาเข้าไปในโรงเรียน
จับตรงนี้แล้วก็งอ
แล้วก็ทรุดลง
งอลงนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณห้าโมงเย็นของเมื่อวานนี้ครับ
ทั้งสองด้านนะครับ นะ
ผู้ที่ถ่ายคลิปคือคุณไอซ์เนี่ยไปรับลูกสาวกลับจากโรงเรียนแล้วเห็นเหตุการณ์ก็เลยถ่ายไว้ได้
นี้ไม่ต้องดูช่องผมหรอก อืม นะครับ
ล่าสุดเนี่ย ตอนนี้ทั้งสองคนนี้
แล้วทีนี้
ยังอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ
มันเป็นด้านนี้แล้วก็หันมาอีกด้าน
คือตัวของน้องชยุทธหรือว่าน้องโซดา
แล้วก็พับ ใช่ไหมวะ
เด็กที่
เออแล้วก็พับ
ติดอยู่ตรงบริเวณเสาไฟและถูกไฟดูดเนี่ย
แล้วก็จะเป็นบังโบ๊ะนี่ครับ
อาการเนี่ยยังหนักอยู่
แบบสามเหลี่ยม
ส่วนคนที่เข้าไปให้ความช่วยเหลือฮีโร่
อุ๊ย อุ๊ย
น้องอัคชัยอาจอุดมอายุ สิบเก้า ปีหรือน้องบาสนะครับ น้องบาสเป็นนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคปวสแผนกเทคนิคคอมพิวเตอร์ ขับรถผ่านตรงนั้น แล้วเห็นเหตุการณ์ตัดสินใจเข้าไปช่วย
คู่กับเสื้อขยี้ใบด้วย
ที่โรงพยาบาลเนี่ยผู้สื่อข่าวเรา
คู่กับ เสื้อขยี้ใบช่องผมก็
ได้มีโอกาส ไปเยี่ยมเมื่อช่วงเช้า เจอน้องบาสนะครับ
ขยี้ใบอีก
น้องบาสเนี่ยเล่าเหตุการณ์น้องบาสก็คือพลเมืองดีนี่น่าชื่นชมที่เข้าไปช่วยเหลือ
นะ
น้องบาสบอกว่าตนเองเนี่ย
เอ้ย ตอนเก็บ
คือนอกจากเรียนหนังสือแล้วก็รับจ็อบขับแกร็บ จังหวะที่ขับแกร็บผ่านเนี่ยเห็นเหตุการณ์ตกใจมาก
นี้ เราทำ นี่
ตอนที่ก้าวขาลงไปเนี่ยมันจี๊ดเลยนะ
เราทำอย่างนี้ แล้วด้านนี้มันจะออกมา
มันเริ่มรู้สึกจี๊ดจี๊ด
เราแค่ดันเข้า
เหมือนโดนไฟดูด แต่ตอนนั้นคิดอย่างเดียวว่าเฮ้ยยังไงเราต้องเอาน้องออกมาให้ได้ก่อน
ดันเข้า แล้วก็จะเป็นอย่างนี้
เพราะว่าเห็นแล้วว่าโซดา ตอนนั้นไม่รู้จักกันนะฮะ เห็นแล้วว่าโซดาเนี่ยติดอยู่ตรงนั้นเอาออกมาให้ได้ก่อน
อ่ะ ถ้าใครได้ดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
ร่มที่เอาไปช่วยเนี่ยจะเห็นว่าตอนเกี่ยวเกี่ยวไปเกี่ยวมาร่มหักอีกนะค่ะ
บ๊ายบาย เว้ ย
พอร่มหักตอนนั้นดึงออกมาได้
เว้ยเว้ย
มาได้ปุ๊บ